สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจากเต็นท์กาญจนารถบ้านนะคะ วันนี้นะคะน้องเดียนะคะมารีวิวนะคะรถสวยๆด้านหลังน้องเดียคันนี้เลยนะคะ เป็นมิตซูบิชินะคะไททันนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เป็น จี แอล เอส นะคะคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนนะคะ เจ็ดหมื่นนะคะ แปดพัน บาทนะคะคันนี้นะคะ เพียงแค่พี่ๆนะคะกำลังดูนะคะ วิดีโอนี้อยู่นะพี่ๆแคปมาเลยนะคะจากราคานะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะน้องเดียลดให้เลยนะคะเหลือ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะแถมทองอีกหนึ่งสลึงด้วยนะคะอย่าลืมนะคะแคปนะคะหลักฐานนะคะว่าพี่ๆนะคะดูวิดีโอนะคะที่น้องเดียกำลัง รีวิวรถสวยๆคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะออปชั่นภายในรถกันเลยค่ะตามน้องเดียมาเลยนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะนี่ระบบนะคะกระจกนะคะปรับไฟฟ้านะคะระบบ central lock นะคะนี่พวงมาลัย power นะคะนี่พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction ด้วยนะคะแล้วก็เป็นระบบ push start ด้วยนะคะคันนี้นะคะเป็นเกียร์ เอ็ม ที นะคะเป็นเกียร์ manual นะคะแล้วก็เป็นวิทยุนะ ซี ดี มีจอให้ดูด้วยนะคะมีกล้องหลังให้ดูจอได้เลยนะคะคันนี้นะคะอย่างสวยเลยนะคะน้องเดียขอย้ำอีกทีนะคะเบาะหนังด้วยนะคะคันนี้นะคะรถสวยๆนะคะคือ Mitsubishi นะคะไททันนะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะราคาขายอยู่ที่ สี่แสนนะคะ เจ็ดหมื่นนะคะ แปดพัน บาทนะคะถ้าใครแคปหลักฐานนะคะดูวิดีโอนี้อยู่นะคะลดไปเลยเหลือ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะอ่าเดี๋ยวน้องเดียแกะรอยอาร์คให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะรอยอาร์คนะคะให้สังเกตได้เลยนะคะนี่ของเรานะคะเดิมๆนะคะจากโรงงานรับประกันได้เลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะไม่มีพลิกคว่ำนะคะไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้นะคะไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะรับประกันได้นะคะหน้าเดิมเครื่องดีนะคะมือเดียวออกห้างนะคะไม่เคยติดแก๊สนะคะบอกเลยนะคะว่ารถสวยมากๆเลยนะคะอย่าลืมนะคะดูวิดีโอนี้นะคะรีบแคปนะคะแล้วก็รีบจองสิทธิ์ของท่านเลยนะคะได้รถตั้ง สองหมื่น เลยนะคะแถมทองอีกหนึ่งสลึงนะคะน้องเดียให้ไปเลยนะคะกับโปรโมชั่นดีๆนะคะถ้าพี่ๆนะคะได้ดูวิดีโอนี้อยู่นะคะอย่าลืมนะคะรีบแคปมาจองกันได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะด้านหลังนะคะกระบะรถคันนี้กันเลยนะคะตามน้องเดียมาเลยค่ะ นี่นะคะที่น้องเดียบอกนะคะว่าจะมีกล้องนะคะนี่ มีกล้องมองหลังนะคะดูได้เลยนะคะนี่กล้องมองหลังนะคะแล้วก็จะมีนะคะหน้าจอนะคะ แอล ซี ดี นะคะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะเป็นจอนะคะ ให้ดูนะคะฝากระโปรงของเรานะคะให้สังเกตนะคะน็อตนะคะเข้ามาใกล้ๆนะคะดูได้เลยนะคะดูน็อตได้เลยนะคะทุกตัวของเรานะคะไม่มีการถูกเจาะนะคะไม่มีการแกะนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะรับประกันได้นะคะว่ารถคันนี้นะคะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะไม่มีไฟไหม้นะคะหน้าเดิมเครื่องดีนะคะมือเดียวออกห้างรับประกันได้เลยนะคะว่ารถเรานะคะสวยจริงๆนะคะรถที่เต็นท์กาญจนารถบ้านของเรานะคะถ้าใครสนใจนะคะก็อย่าลืมนะคะมาดูได้นะคะอ่าเดี๋ยวนะคะให้พายดูนะคะรอบๆคันรถกันเลยนะคะตามน้องเดียมาเลยนะคะ ดูรอบๆคันรถกันเลยนะคะนี่ เห็นไหมคะว่าสวยมากๆเลยนะคะรถของเรานะคะรับประกันได้นะคะคัดสรรมาให้พี่ๆแล้วนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็โทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะคะ หก ห้า แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ นะคะหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก นะคะ แปด สี่ หก นะคะ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ นะคะอย่าลืมนะคะถ้าใครสนใจนะคะโทรมาได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะเครื่องนะคะหน้ารถกันเลยนะคะตามน้องเดียมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะรถมือสองนะคะน้องเดียบอกได้เลยนะคะให้สังเกตเครื่องยนต์รถนะคะเป็นอันดับแรกเลยนะคะว่ามีน้ำมันเยอะไหมนะคะเห็นไหมคะว่าเครื่องของเรานะคะสวยมากๆนะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะตัวนี้นะคะเออดูได้เลยนะคะเป็น จี แอล เอส นะคะตัวนี้นะคะรถสวยมากๆเลยนะคะน้ำมันของเราไม่มีเยิ้มนะคะดูได้เลยน็อตทุกตัวนะคะดูได้เลยนะคะรอยอาร์คนะคะของเรานะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสติกเกอร์ของเรานะคะไม่ใหม่ไม่ใหม่แล้วก็ไม่เก่าจนเกินไปนะคะให้ดูได้เลยนะคะเดิมๆเลยนะคะ รอยอาร์คของเรานะคะเห็นสังเกตได้เลยนะคะพี่ๆเห็นไหมคะ เดิมๆเลยนะคะไม่มีการบอกแล้วนะคะว่าไม่มีชนหนักนะคะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะหน้าเดิมเครื่องดีนะคะมือเดียวออกห้างนะคะเครื่องแห้งเดินเรียบนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์รถกันเลยค่ะ อ่าเห็นไหมคะน้องเดียบอกแล้วนะคะเครื่องยนต์รถของเรานะคะเครื่องแห้งเดินเรียบนะคะสตาร์ทติดง่ายนะคะไม่มีกระตุกเลยนะคะเห็นไหมคะสตาร์ทกึกเดียวนะคะติดเลยนะคะแล้วก็เวลาเราเดินเครื่องเห็นไหมคะเครื่องจะไม่มีการสะดุดเลยนะคะดีมากๆเลยนะคะน้องเดียขอย้ำอีกทีนะคะรถมือสองสวยๆด้านหลังน้องเดียคันนี้นะคะคือ มิตซูบิชินะคะไททันนะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเป็นตัวนะคะ จี แอล เอส นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะคะ แปดพัน บาทนะคะถ้าใครแคปหลักฐานนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะมานะคะน้องเดียลดให้เลยนะคะเหลือ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะแถมทองอีกหนึ่งสลึงนะคะและเต็นท์ของเรานะคะฟรีดาวน์ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่พี่ๆนะคะมีสลิปเงินเดือนนะคะเข้านะคะธนาคารนะคะธนาคารใดก็ได้นะคะแค่นั้นนะคะก็สามารถเป็นลูกค้า วี ไอ พี นะคะที่เต็นท์กาญจนารถบ้านของเรานะคะสามารถออกรถนะคะศูนย์บาทได้เลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็อย่าลืมนะติดต่อมานะคะที่ช่องทางนะคะหน้าเพจของเรานะคะกาญจนารถบ้านได้นะคะแคปหลักฐานมาว่าพี่ๆดูวิดีโอนี้นะคะที่น้องเดียกำลังรีวิวรถสวยๆคันนี้นะคะให้พี่ๆดูอยู่นะคะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถนะคะ inbox มาได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะน้องเดียฝากด้วยนะคะฝากเต็นท์กาญจนารถบ้านของเราด้วยนะคะแล้วน้องเดียนะคะจะเอารถนะคะมือสองนะคะมารีวิวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพจกาญจนารถบ้านของเราด้วยนะคะแล้วก็ฝากอีกอย่างนะคะกด subscribe นะคะคลิปวิดีโอนี้ให้น้องเดียด้วยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้ากับรถสวยๆนะคะอีกเยอะแยะมากมายนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ค่ะน้องเดียสวัสดีนะคะ